ไม่ไหววะ เหลือห้าเก้า
ตกใจแฟด สองมั้งสิบสองสิบสองปีสิบสองต้นปีอะประมาณปีสิบเอ็ดมั้งโอ้ซ้อนอ่ะซ้อนอ่ะโดนซ้อนอ่ะ
โอ้โหโถมโดนโถม โอ้โหพี่ยังจะเอาลงมาไฮไลท์ไหน แม่นยังจับวาง
ได้ได้ไฮไลท์หมดแล้วกูรวมตัดให้เลย
All right, let's move out.
เกิน
แม่นยังกระจับวาง
ใครใครเล่นดีกูตัดลงให้หมดเอาวันนี้กูให้เครดิต พรุ่งนี้วันเกิดกูกูจะทำงานแบบสบายใจ
เออเขายิงเยอะเลย
ตัดแปดแล้วนะ ไหวปะวะ
ใครติดไฮไลท์ก็ได้ไป
นิวนิวโอ้ตัวผีมาโคตรไว ตัวผีเข้าบอลไปแล้ว
โอ้เขาไล่เขาไล่ฆ่าอย่างมหาโหด
มีสองตัว
โอ้โหเฮ้ย
Bomb has been planted.
อันนี้ห้าดาวนี่นั่นไงกูว่าแล้วเออคิด
ครับ
Helmet protection.
Helmet protection
โอ้ตัวละครอ้วนกูอัดเต็มตัว
ฮีโร่เว้ย
นั่นแหละเกาะอะไร
Okay, let's go.
เออ
ข้าคือฮีโร่เขาเรียกข้าคือฮีโร่ เห็นไหมครับท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย
มีบนเข้าไอ้เหี้ย
Mass kill.
ตายหาแล้ว
โอ้โหแมทคิว โอ้ยโดนยิงเนี่ย เฮ้ยหน้ากากผีชอบว่ะ
โอ้เบเล่ฟ้าอะไรมาหมดเลยโอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ที่ตัวที่ยิงใบเล่ฟ้าเหรอ ฮะเมล ตัวที่ยิงใบเล่ฟ้าใช่ไหม
โอ้โห ตามไม่ไม่ทัน เยอะไปว่ะ โดนโถม ผมซ้ายห้าแปดครับ
Bomb has been planted.
ไอ้โอ้หนูมองไม่เห็นเหรอวะ
ดูสเต็ปผีหน่อย เขาว่าห้องบีเป็นประตูเป็นประตูปริศนาใครเข้าไปก็ตาย จริงหรือเปล่าจึงอยากรู้ จบครับผม
All right, let's move out.
เช็คไว้ฮะ
ก็มาดิครับก็มาดิค้รับ
โอ
โอ้โห สุดแรงมากอ่ะ ไม่ตายด้วย
ผมไซส์ห้าแปดโอ้โห โอ้โห
ผีจัดเลยอ่ะ
ปืนเดอะแฟตด้วยไว้ปืนเดอะแฟตด้วยว่ะเจ๋งว่ะ
Bomb has been planted.
Okay, let's go.
อยากได้เหรอ โอ้ให้พี่เล่นอาร์คบูเลยเหรอ เจ็ดแค่มีเรือรบด้วยว่ะ เจ๋งว่ะ
ตัวผีแม่งอึดจัดอะมิวพูดเลย
Headshot.
Headshot ไปหนึ่ง
Bomb has been planted.
แต่ assist เฉย อยู่ไหนอะ เอาละแล้วเอาละแล้ว
โอ้ตัวผี
เอาละแล้วเอาละแล้ว
Helmet protection. Helmet protection.
โอ้หลังอีกนี่หว่า
Red team win.
โดนลุมขนาดนั้นรอดได้ไง
ผมผมโดนตัวผีฆ่าสี่ตัว
<laughs> ผีเขาโหด
สี่